เอาละครับเทน่านะครับ ซื้อซากมานะครับจอดค้างไว้ประมาณ5 ปีนะครับและก็เลยพ่นโครงไปนิดๆหน่อยๆนี่นะครับพวกสายไฟ เราจะบิวเทน่าคันนี้นะครับ บิวพอดูได้นะครับ ตามงบตามทุนของเราเองนะครับ ถ้าจะทำให้เอี่ยมเลยก็ได้นะครับแต่ อาจจะลงทุนสูงเราก็ แค่พอใช้ได้เอาไว้ขับใช้งานนะครับผม นี่เครื่อง
ใจสนใจหาย
อยู่ในลังเลยนะครับ ไม่รู้จะคืนชีพ และจะสวยหรือเปล่า โอเคนะครับโปรดคอยติดตามชมนะครับ นะครับสี อาร์มเริ่มแห้ง ทีละชิ้นครับ <laughs> ทีละชิ้น ชิ้นส่วนนะครับแต่ละชิ้น เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะ พ่นสีนิดๆหน่อยๆนะครับ เทน่านะครับ ใส่โลแดงนะครับ ใส่โลแดงของฟาคอนนะครับ วันนี้ทำงานแบบชิลนะครับ เพราะว่าไม่ได้เร่งด่วนมากมายนะครับวันอาทิตย์ ทำงานไปด้วยดู YouTube ไปด้วยนะครับ สบายๆ สไตล์ช่างหอ โอ้โห ล้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับงานนี้ ฮะ มันจะมันโรเตโรย เดี๋ยวหาให้ ล้อหน้าก็สำเร็จนะครับเอาหมุนดูเลยความ ไม่มี ดุ้งไม่มีเบี้ยวนะครับตรง 100% เต็มนะครับนี่ ถ้าไม่ 100% ทางร้านเราไม่เอานะครับ ดัดให้จน 100% ครับ เน้นความสวยงามและความมั่นคงแข็งแรงนะครับ
ถ้าเกินร้อยล่ะ
เกินร้อยก็ลบให้เหลือร้อย นี่นะครับมั่นใจได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดัดที่นี้สบายใจได้นะครับ เทน่านะครับ ส่วนยางนะครับเรา ใช้ยาง60ครับ ใช้ยาง60/90ครับ 60/90 17นะครับ ถือว่าเพิ่มไซส์มาให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นรถใช้งานนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าใหญ่มากนะครับ สำหรับจานดิสก็ เป็นจานดิสแบบไล่เบานะครับ ตัวนี้นะครับ หลังนะครับ ใส่ยาง 60/90 17ครับผม ใส่เบอร์เท่ากันนะครับสำหรับรถคันนี้ สำหรับเทน่านะครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าทำเฉพาะช่วงว่างจากงานนะครับ ถ้ามีงานเราก็ต้องลุยก่อนถ้าไม่มีเราก็ได้ประกอบเทน่าไปเรื่อยๆนะครับ คอยดูพรุ่งนี้เราจะขยับไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้ล้อหน้ากับ นิดๆหน่อยๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ